สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกาละแมเสียใจสุดในชีวิตทำความฝันตัวเองจบลงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมรสุมชีวิตที่หนักหนาสาหัสพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับพิธีกรชื่อดังกาละแมร์ พัชรศรีอย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวจะมรสุมเรื่องของการโฆษณาเกินจริงจากการขายอาหารเสริมของตนเองทำให้เจ้าตัวนั้นโดนไปสามข้อหากาละแมนั้นก็ได้ไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการยุติบทบาทการทำหน้าที่เป็นพิธีกรทุกรายการและตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้มีใครเห็นกาละแมในบทบาทของการเป็นพิธีกรอีกเลยแต่ถ้าหากใครได้ติดตามชีวิตของเธอผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือ อินสตาแกรม ส่วนตัวก็จะเห็นว่าเจ้าตัวก็เดินหน้าในการทำบุญในหลายๆที่โดยเฉพาะการทำบุญที่ต่างจังหวัดรวมไปถึงกิจกรรมที่เธอทำแทบจะทุกวันนั้นก็คือการออกกำลังกายโดยเธอก็ได้ไลฟ์สดออกกำลังกายให้แฟนคลับที่ติดตามเธอผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือแม้แต่จะโชว์ skill ในการทำอาหารเมนูข้าวผัดกุ้งง่ายๆที่บ้านเธอก็ไลฟ์สดให้แฟนคลับได้ติดตามกันล่าสุดกาละแมก็ได้ไลฟ์สดอีกครั้งคราวนี้เป็นการไลฟ์สดที่เธอเองถึงกับเสียงสั่นน้ำตาคลอโดยเธอได้เล่าถึงชีวิตในแต่ละวันของเธอคือชีวิตในแต่ละวันที่ได้เจอคนนู้นคนนี้คนเราบางคนเจอกันไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเขามาจับไหล่เราแล้วบอกเราเป็นกำลังใจให้นะหรือแม้แต่พี่ผู้ชายที่แบบปกติไม่ค่อยทักเราอยู่แล้วก็มาจับไหล่พูดกระซิบกับเราว่าเป็นกำลังใจให้นะผมเข้าใจคุณนะคืออยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆเงินมันซื้อไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ